สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ติดตามช่องกวักมรกตด่างนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่เกิดจากคอมเมนต์ของเพื่อนๆที่สอบถามเกี่ยวกับการได้หน่อใหม่นะคะ หลังจากที่ได้กวักมรกตเขียวกลายเป็นกวักด่างรุ่นที่2นะคะ ซึ่งจะออกมาด่างหรือไม่ คลิปนี้จึงมีคำตอบพร้อมกับเคล็ดลับในการใช้สูตรปุ๋ยเพื่อบำรุงการเร่งหน่อนะคะ อีกหนึ่งสูตรมาแนะนำกันค่ะ ซึ่งจะง่ายมากๆ ดังนั้นขอเชิญรับชมติดตามกันได้เลยในคลิปนี้ค่ะ ค่ะสำหรับกิ่งนี้นะคะก็คือกิ่งของกวักมรกตด่างกิ่งแรกนะคะ ที่แพทได้มาจากการกลายพันธุ์นะคะ ของกวักมรกตเขียว ซึ่งได้ทำการตัดกิ่งแยกออกมาชำนะคะ โดยได้ชำปักกิ่งเอาไว้เนี่ยราวประมาณ 5 เดือนนะคะ ซึ่งสังเกตจากลายก้านต้นแม่ต้นนี้นะคะ ก็ยังไม่มีความลายลงก้านชมพูนะคะหน่อรุ่นใหม่ค่ะ ก็เกิดมาเป็นรุ่นที่2แล้วนะคะ ถือว่ายังไม่ด่างค่ะ สังเกตด้วยวิธีง่ายๆก็คือ ใบเขาจะออกมาเป็นสีเขียวนะคะ ไม่มีความด่างของสีขาวเจือปนนะคะ แล้วก็ก้านใบเนี่ยก็ยังคงเป็นสีขาวไม่มีความด่างเลยค่ะ ค่ะแต่ว่าเพื่อนๆก็ไม่ต้องแปลกใจไปนะคะ เพราะว่านี่คือธรรมชาติของกวักมรกตด่างค่ะ ที่รุ่นต่อไปของหน่อใหม่เนี่ยเขามีโอกาสเกิดได้เป็น3ทางนะคะ ก็คือ1กวักมรกตเขียว2ค่ะ กวักมรกตด่าง หรือ3จะออกมาเป็นลายเผือกสีขาวนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับเชื้อความด่าง แล้วก็สภาพแวดล้อมอันได้แก่ อาหาร น้ำ อากาศ แล้วก็ปุ๋ยที่ใช้ในการบำรุงณเวลานั้นนะคะ ซึ่งถ้าหากทุกอย่างมีความสมดุลและก็สมบูรณ์นะคะ วันหนึ่งโอกาสที่หน่อใหม่จะได้ลายด่างสวยงาม ก็ยังคงมีให้ลุ้นกันได้เสมอค่ะ ค่ะ ดังนั้นวันนี้นะคะ แพทจึงขอนำเสนอแล้วก็แบ่งปันวิธีสูตรการใช้เร่งหน่อนะคะ ที่แพทได้ใช้กับกวักมรกตเขียว แล้วก็ได้ผลดีมากๆเลยค่ะ เพียงแค่3เดือนนะคะ หน่อใหม่ก็มาแล้ว ซึ่งก็มีดังนี้ค่ะ1นะคะ ให้เตรียมกะปิ 1 ช้อนชานะคะ M150 1 ฝานะคะ แล้วก็นำ2อย่างนี้ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ จากนั้นแพทได้ทำการเก็บใส่ขวดไว้นะคะ สูตรนี้เนี่ยเป็นสูตรที่แพทได้เคยแนะนำไปในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ซึ่งวันนี้แพทขอใช้ตัวช่วยที่3ค่ะ ก็คือจะมีการเพิ่มผงชูรสเข้าไปนะคะ ซึ่งในผงชูรสเนี่ยจะมีกรดอะมิโนนะคะ เพิ่มเข้าไปอีกสักประมาณ1ช้อนชานะคะ เพื่อจะทำให้ใบที่ได้น้องกวักมรกตนะคะ ออกมาเป็นสีเขียวแล้วก็แข็งแรงนะคะ ค่ะ แล้วก็ทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือผลลัพธ์ของต้นกวักมรกตกลายพันธุ์กิ่งแรกนะคะ ที่แพทได้ทำการปักชำแล้วก็ได้หน่อใหม่ออกมานะคะ แต่ว่าก็ยังคงเป็นกวักมรกตเขียวยังไม่มีความด่างนะคะ ซึ่งก็ต้องเฝ้ารอรุ่นหน่อรุ่นถัดไปนะคะ แล้วก็แนะนำสูตรเคล็ดลับในการเร่งหน่อนะคะ มาให้เพื่อนๆทดลองนำไปใช้ได้กันดูนะคะ แล้วก็ถ้าหากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็สามารถนำไปใช้ทดลองดูได้นะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนทุกคนมีความสุขในการปลูกต้นไม้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ